เมื่อตอนเย็นดิฉันได้พูดถึงเรื่องการด้อยค่า คือมีมุสลิม จำนวนหนึ่งนะคะ ก็ยังบ่นนะคะว่าถึงแม้อธิบายไปแล้วเนี่ยก็ยังบอกว่าการเผยแพร่อิสลามในเชิงลบนั้น เป็นการด้อยค่าศาสนาอิสลาม คือดิฉันไม่เข้าใจว่า คนเหล่านี้เข้าใจคำว่าด้อยค่าหรือไม่ เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยในโลกนี้ไม่มีใครไปด้อยค่าศาสนาอิสลามเลย การเผยแพร่ของดิฉันเนี่ยก็เป็นไปตามข้อเท็จจริง แล้วก็ข่าวที่เสนอทาง สื่อสากลแทบจะทั้งนั้นเลย เหตุผลที่ต้องเสนอเนื่องจากว่า ตอนนี้อิสลาม ในประเทศไทยได้รับอภิสิทธิ์ แทบจะทุกอย่าง ตั้งแต่การได้รับโควต้าเรียนฟรี จาก 9 มหาวิทยาลัยของรัฐ รวมถึงนายร้อยตำรวจ นายร้อยจปร. เอกชน แล้วก็มีพยาบาลอีกหลายหมื่นคน ซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ย ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม เต็มไปด้วยมุสลิม แต่การที่มุสลิมไปอยู่ที่ไหนนั้น เขาได้นำหลักการศาสนาอิสลามเข้าไปเผยแพร่ในที่ทำงาน ในชุมชนนั้นๆเราไม่สามารถจะทำให้มุสลิมเหล่านั้นน่ะ เป็นส่วนหนึ่ง ของสังคมไทยเราได้เราจะต้องยอมรับข้อนี้นะคะว่า เขาพยายามสร้างอัตลักษณ์ ให้แปลกแยกแตกต่างจากพวกเรา ทุกอย่างการกินการแต่งกาย การใช้ชีวิต เพื่อที่จะทำให้เห็นชัดเจนว่าอิสลามต้องทำแบบนี้ ซึ่งแตกต่างจาก ชนกลุ่มน้อยอื่นๆเวลาชนกลุ่มน้อยอื่นๆไปอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาจะต้องทำตัวเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม แต่ไม่ใช่อิสลามโดยเฉพาะอิสลามในประเทศไทย ได้พิสิทธิ์มากกว่า ลูกหลานของชนดั้งเดิมของแผ่นดิน ทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนถึงวันสิ้นชีวิต ได้รับการอุปถัมภ์ ค้ำจุนตั้งแต่อยู่ในท้อง ยันวันสิ้นชีวิตและไปผักไปฝัง พูดถึงเรื่องการด้อยค่านะคะ กลุ่มมุสลิมเองเนี่ยกลุ่มนักรบคีย์บอร์ดเนี่ย จะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งพยายามด้อยค่าดิฉันและสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา เวลาที่พวกเรายื่นเรื่องร้องเรียน ขอยกเลิกพรบอิสลาม ตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้รวมถึงมุสลิมไทยโพสต์ด้วยนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่พวกเรายื่นยกเลิกพรบอิสลาม ไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ก็คือให้ยุติคำร้องเหตุผลนะคะ ฟังเหตุผลดีๆ เหตุผลเนื่องจากว่า อำนาจหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการพิจารณากฎหมาย ว่าขัดกับหลัก ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไม่ใช่หลักการและเหตุผล แต่เป็นเนื้อหาเนื้อความในกฎหมาย คำไหน ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ อันนั้นต่างหาก แต่สิ่งที่สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ร้องขอให้ยกเลิกนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่าหลักการและเหตุผล ไม่ควรจะประกาศใช้ในราชอาณาจักรไทย แยกประเด็นให้ถูกนะคะ สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ยกเลิกกฎหมายอิสลาม เพราะ หลักการและเหตุ เนื่องด้วยหลักการและเหตุผลที่เขาออกกฎหมายอิสลามแต่ละฉบับนั้น มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่ทีเนี้ยอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน มันอยู่ที่ตัวอักษรเนื้อหาในกฎหมาย แต่ละฉบับแต่ละพรบว่า เนื้อหาคำพูดอันไหน ที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ นี่ต่างหาก เมื่ออำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่มีในการพิจารณาหลักการและเหตุผลที่จะยกเลิกกฎหมายเนี่ย เขาจึงตีตก คือให้ยุติการร้องเรียนในครั้งนั้น เพราะว่าอำนาจเขาไม่มีแล้ว อำนาจเขามีแค่เนื้อหาของกฎหมาย แต่ อิสลามเนี่ยเข้าใจนะคะ ที่ดิฉันนำหนังสือตอบจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมาเผยแพร่เนี่ย มีคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจ แต่ก็ปล่อยให้พวกที่ไร้ปัญญาเนี่ย บูลลี่ดิฉันและสมาคมปกป้องพุทธศาสนามาเรื่อยๆ ว่า พวกเราเนี่ยเสนออะไรไป ยื่นหนังสืออะไรไป ร้องเรียนอะไรไป ภาครัฐทุกภาคก็ตีตก อันนี้คือการด้อยค่า นี่คือลักษณะการด้อยค่าค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันนำเสนอเรื่อง หลักการอิสลาม ตามหลักสากลที่เขาเผยแพร่กันทั่วโลก อันนั้นไม่ใช่การด้อยค่า แต่การเผยแพร่ความจริงให้คนไทยพุทธอื่นๆ ที่เขายังไม่เคยรู้ ได้รู้ ได้ทราบ แต่เรื่องการด้อยค่าอย่างที่อิสลามทำกับสมาคม ทำกับดิฉันน่ะ นั่นคือการด้อยค่า ทั้งที่จริงเนี่ย นักกฎหมายอิสลามก็มี ถ้าเขาอ่านสักนิด เขาก็จะรู้เองว่าอำนาจผู้ตรวจการแผ่นดิน มันมีตรงไหน เหตุผลที่เขาต้อง ให้ยุติคำร้องเรียนก็เพราะอำนาจเขาไปต่อไม่ได้ นี่คือความเป็นจริง อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งสำหรับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เรื่องที่สอง สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ได้ร่างกฎหมายขึ้นมา 6 ฉบับ ครั้งแรกเป็นกฎหมายขอตั้งกระทรวงพระพุทธศาสนา เสนอต่อประธานสภาคือท่านชวนหลีกภัย ครั้งนั้นอิสลามไม่ค่อยออกมายุ่งเท่าไหร่ เพราะเป็นเรื่องการตั้งกระทรวงพระพุทธศาสนา แต่ก็มีถามมาว่าแล้วสำนักพุทธเอาไว้ที่ไหน สำนักพุทธก็ convert ไปเป็นกระทรวงก็แค่นั้นเอง ครั้งที่สองเนี่ยอันนี้หนัก ครั้งที่สองเนี่ยดิฉันขอร่างกฎหมายยกเลิกกฎหมายอิสลาม ทุกฉบับ แล้วก็ขอแก้ไขกฎหมายปกครองอิสลามคือพรบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ปี 2540 เพราะกฎหมายฉบับนั้นเป็นกฎหมายปกครองอิสลาม แล้วเป็นกฎหมายที่มีอำนาจเหนือข้าราชการในแผ่นดิน มันเป็นกฎหมายลักษณะที่ปรึกษาจำนวนที่ปรึกษามีมากกว่าข้าราชการ อย่างเช่นกรรมการการอิสลามประจำจังหวัด เป็นที่ปรึกษาผู้ว่าเยอะแยะเลย กินเงินเดือนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่สองที่เสนอกฎหมายเนี่ยเราเสนอกฎหมายคือหนึ่งนะคะ แก้ไขพรบบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม ยุบยกเลิก กรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทย กรรมการการอิสลามประจำจังหวัด เพราะเป็นนิติบุคคลที่เป็นมือเป็นเท้าให้จุฬาราชมนตรีอยู่แล้ว แล้วก็ลดอำนาจจุฬาราชมนตรีมา เพราะในกฎหมายปัจจุบัน 2540 เนี่ย จุฬาราชมนตรีมีอำนาจมากมาย เกินกว่าทุกคนในแผ่นดินนี้ ถ้าไปตีความทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็พรบฮัจญ์อันนี้มันเป็นกฎหมายอำนวยความสะดวกให้คนไปฮัจญ์จำเป็นไหม มันไม่ใช่กฎหมายเพื่อการปกครอง พรบทุนหมุนเวียนฮัจญ์เอาเงินภาษีประชาชนไปใช้ไปตั้งเป็นทุนหมุนเวียนให้ผู้ประกอบการนำไปทำมาหากิน แล้วก็ธนาคารอิสลาม พรบธนาคารอิสลามดิฉันเสนอให้ยุบ ถ้าไม่ยุบก็ต้องกระทรวงการคลังถอนตัวออกจากการเป็นผู้ถือหุ้น แล้วให้มุสลิมเข้าไปหาผู้ถือหุ้นเอกชนมาดำเนินธุรกิจต่อไป แต่ก็ดิ้นชักดิ้นชักงอ ชักดิ้นชักงอค่ะ แต่ว่า เขาช่วยโปรโมทงานให้เรานะคะ คนก็เลยรู้จักทั้งประเทศเลยว่า สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา เสนอกฎหมายยกเลิกกฎหมายอิสลามในสภา เพราะว่าก่อนที่สมาคมจะไปเสนอกฎหมายวันที่ 15 นะ มีนานะคะ วันที่ 8 มีนาสำนักจุฬาราชมนตรีและกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ส่งหนังสือไปคัดค้าน คือไปคัดค้านก่อนเรื่องจะเกิดขึ้น คือเหมือนกับเราไปแจ้งความตำรวจอะว่าจะมีคนมาปล้นเรานะ แต่ว่าคนยังไม่ปล้น ตำรวจรับแจ้งความเนี่ยมันตลกไหมคะ อันนี้สภารับเรื่องด้วย แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตีตกเพราะอะไร เพราะอำนาจหน้าที่ของประชาชนมีแค่หมวด 3